สวัสดีครับวันนี้เราจะมา รีวิว เหยื่อกบกระโดด ทำเอง เหลามือนะ อันนี้ เป็นกบคิ้วนะ ทีนี้ ล่ามาหลายแล้วนะหลายตัวแล้ว นะ ทำเองแรกๆก็ลองผิดลองถูกอยู่นานนะฮะ ก็มีอยู่หลายตัวตัวนี้กบคิ้ว ก็มีตัวนี้ นะฮะ ที่ทำเอง นะ ลองทำเล่นๆแต่ได้จริงๆนะ สวยนะ ก็ลองผิดลองถูก อยู่พักใหญ่นะ ก็หาไม้วัตถุดิบ มาก็ เพิ่งเริ่มทำ ก็ไม่นานได้ประมาณห้าหกเดือน นะ เลยความชอบส่วนส่วนตัวที่ทำเนี่ย มัน คือแบบว่า แบบมันสะใจกว่าแล้วก็ มันมีลุ้นกว่าภูมิใจกว่านะ ที่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะตัวนี้ ทำเสร็จนะ ก็ใช้ได้ นะ อยู่แถบ เขตแถวภาคอีสาน มา เหยื่อตัวใหญ่ๆ ตบน้ำแรงๆนี่ ปลาจะ กลัวปลาจะหลบปลาจะซ่อนนะ พวกนี้ พวกนี้ก็เพิ่งทำเสร็จเหมือนกันนะ อันนี้ครับ ก็ ลงสีตัวนี้นะ สับทีแน่นอน